สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวเลขเด็ดเณรน้อย งวด สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสาม ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง earnaunhunsa นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง earnaunhunsa ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนชอบหวยทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งในงวดนี้ ผมก็มีแนวทางเลขเด่นอาจารย์ดังจากสำนักหวยเณรน้อย มาฝากให้ทุกท่านได้เก็บเอาไว้พิจารณาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับแนวทางข้อมูลหวยเณรน้อยชุด สองตัว สามตัวบนล่างหวยเด็ดเลขเด็ดงวดนี้งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสาม สถิติหวยงวดที่แล้วเข้าเต็มๆไปดูกันเลยว่างวดนี้มีเลขเด็ดอะไรที่น่าสนใจกันบ้างจะเข้าอีกหรือไม่พอหวยเอาไปลุ้นกันต่อได้เลยนะครับเลขเด็ดเณรน้อยงวด สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสาม งวดนี้ให้ หนึ่งเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่ง จับเข้าคู่เลขท้าย สาม ตัวและ สอง ตัวบนล่างได้แก่ หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งสี่เจ็ด เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งสี่ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่ สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ ผลงานเลขเด็ดเณรน้อยย้อนหลังนะครับงวดที่แล้วยังคงย้ำเตือนกันอยู่เสมอว่าด้วยเรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น พี่น้องคอหวยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับรู้ข้อมูลอย่างมีสติด้วยนะครับข้อมูลเลขเด็ดหวยเด็ดชุดนี้ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคและสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายถ้าชอบก็ซื้อตามนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับขอให้โชคดีเฮงๆขอบคุณเจ้าของข้อมูลหวยเณรน้อยก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง earnaunhunsa ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ